สามครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเกวรินทร์ ร่มเย็นค่ะ พวกเราทั้งสองคนนะคะมาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่าเครื่องตัดใบสับปะรดค่ะ ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีของเรานะคะ เกษตรกรของเราค่ะนิยมปลูกสับปะรดเป็นจำนวนมากค่ะ เพราะว่าสับปะรดนะคะได้ชื่อว่าเป็นผลไม้ที่สามารถมีผลผลิตได้ตลอดทั้งปีค่ะ ซึ่งการตัดใบสับปะรดนะคะ เราจะมีทั้งหมด สอง ช่วงด้วยกันค่ะ ช่วงแรกนะคะคือการตัดใบเพื่อที่จะเป็นการเร่งผลผลิตค่ะ เพราะว่าเมื่อใบนะคะได้มีการบาดเจ็บค่ะ ต้นสับปะรดค่ะเราก็จะดึงดูดสารอาหารมากขึ้นค่ะ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ใบสับปะรดจะมีการเร่งดอกมากขึ้นค่ะ และในช่วงที่สองนะคะก็คือการตัดใบสับปะรดค่ะ เพื่อที่จะเป็นการเตรียมเพื่อการเก็บผลผลิตค่ะ ซึ่งเกษตรกรของเรานะคะ เอ่อได้ใช้การตัดมีดพร้าค่ะเป็นแบบเก่านะคะ ซึ่งทำให้มันเกิดความล่าช้าค่ะ แล้วก็อาจจะไม่ทันต่อความต้องการของตลาดค่ะ เพราะว่าในตัวชลบุรีของเรานะคะ มีอุตสาหกรรมที่ทำการแปรรูปผลไม้อย่างสับปะรดเป็นจำนวนมากค่ะ รวมถึงผู้ที่ต้องการกินสับปะรดเป็นจำนวนมากเช่นกันค่ะ ซึ่งถ้าเรายังใช้มีดพร้าแบบเก่าค่ะ ก็อาจจะไม่ทันต่อความต้องการค่ะ ซึ่งเรานะคะได้เล็งเห็นในจุดนี้ค่ะ จึงอยากที่จะประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ค่ะที่สามารถตอบสนองเอ่อโจทย์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็อยากที่จะทำให้ตัวของเกษตรกรนะคะมีเอ่อประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น แล้วก็ทำให้ตัดสับปะรดได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ เราจึงประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องตัดใบสับปะรดค่ะ แล้วก็วัตถุประสงค์นะคะที่เราผลิตสิ่งนี้ขึ้นมาค่ะ เพราะว่า หนึ่ง เราต้องการที่จะออกแบบและสร้างเครื่องตัดใบสับปะรดค่ะ สอง เพื่อประเมินประสิทธิภาพการใช้งานเครื่องตัดใบสับปะรดค่ะ และ สาม เปรียบเทียบระยะเวลาในการตัดใบสับปะรด ระหว่างการใช้เครื่องตัดใบสับปะรด แล้วก็การใช้คนงานในการตัดใบสับปะรดค่ะ
ครับผมเรามาดูกันนะครับว่าในเครื่องที่มีแบบเก่ากับที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับผมในแบบเก่านะครับผมจะเป็นแบบใบพัดเดี่ยวอย่างที่เราเห็นเลยครับผมในการขับเคลื่อนย้ายใบพัดนะครับผมเราจะต้องขับเคลื่อนย้ายตัวเครื่องขึ้นลงครับผมแต่ว่าแบบใหม่ที่เราได้เพิ่มขึ้นมานะครับผมจะเป็นแบบใบมีดใบมีดคู่นะครับผมจะทำให้สามารถตัดใบสับปะรดได้สองฝั่งในหนึ่งร่องเลยครับผมแล้วก็เราได้มีการเพิ่มคันเร่งนะครับผมสำหรับการขึ้นเนินครับและเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนล้อได้นะครับผม ในการเปลี่ยนล้อนะครับผมจะทำให้สามารถรองรับได้ทุกสภาพพื้นผิวเลยครับผมและก็เราได้มีการเปลี่ยนจากใบพัดสแตนเลสธรรมดานะครับผมเป็นใบพัดมีดเหล็กกล้าครับผมทำให้มีความแข็งแรงและทนทานมากกว่าครับผมเรามาดูตารางการเปรียบเทียบกันนะครับผมในตารางการเปรียบเทียบนะครับผมจะเห็นได้ว่าในในในการในการตัดใบสับปะรดหนึ่งร่องเนี่ยเราอะใช้เครื่องตัดใบสับปะรดเนี่ยสามารถเร็วกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าเลยทีเดียวครับผมและในหนึ่งวันเนี่ยเราสามารถใช้เครื่องตัดใบสับปะรดเนี่ยตัดได้ถึงได้มากกว่าถึงเจ็ดสิบเอ็ดร่องเลยครับผม เรามาดูประโยชน์กันนะครับผมประโยชน์ของเครื่องตัดใบสับปะรดนะครับผมหนึ่งเลยนะครับเราสามารถสร้างเครื่องตัดใบสับปะรดและสามารถใช้งานได้จริงครับผมสองนะครับเราสามารถช่วยลดต้นทุนการผลิตได้ครับผมและข้อสองนะครับและข้อสามนะครับผมเราสามารถทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับผมและข้อสามนะครับผมด้วยเอ้ยและข้อสี่นะครับด้วยใบมีดที่มีความคมนะครับผมจะทำให้สะอ่าจะทำให้ตัวใบสับปะรดหรือผลผลิตเนี่ยไม่เกิดอาการช้ำครับผมพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ